สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้น้อยมีโอกาส ได้บรรยายธรรมะในหัวข้อ ทำไมต้องรับธรรมะจำเป็นด้วยหรือทำไมรับธรรมะที่ต้องรับที่สถานธรรม เดี๋ยวผู้น้อยจะบรรยายให้ฟังสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับธรรมะนะคะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ รองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และการสนับสนุนส่งเสริมของอาวุโสทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมร่วมกันในวันนี้ ธรรมะที่ท่านได้มาศึกษาวันนี้มีชื่อว่า วิถีอนุตตรธรรม วิถีอนุตตรธรรมมาจากคำว่า วิถีคือหนทาง ทุกวันนี้เรารู้แต่ทิศทาง แต่เส้นทางตรงจริงๆยังไม่ทราบ ต้องอาศัยคนที่เคยเดินมาก่อนชี้แนะ ธรรมคือธรรมะหลักของธรรมชาติมีอยู่ก่อนแล้วคู่ฟ้าดิน พระพุทธองค์ได้ค้นพบภายหลัง เหตุที่เราได้เจอธรรมะ แต่ละท่านที่มาในวันนี้มีรากบุญที่หยั่งลึก เคยสร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดีมาก่อน ทั้งในปัจจุบันและอดีตชาติ มีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้แนะนำผู้รับรอง กาลเวลาคับขัน บุญสัมพันธ์ บุญปัจจัยพอเหมาะ จึงได้เจอวิถีธรรมในกาลเวลานี้ ธรรมะกับภัยพิบัติ ธรรมะที่เราได้รับเป็นสิ่งเดียวกับที่พระพุทธองค์ได้ค้นพบพระพุทธเจ้าสละทางโลก ค้นหาถึง 6 ปี ถ่ายทอดไตรรัตน์ที่เป็นความลับฟ้าดินให้แก่ผู้สืบทอดเพียงรุ่นละองค์เท่านั้น ดังนั้นการที่เราได้พบธรรมะวันนี้จึงเป็นเรื่องไม่ธรรมดาเลย เนื่องจากว่ากาลเวลาฟ้าดินถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนธรรมการ เหตุปัจจัยบุญกรรมจึงถูกเร่งรัด อย่างที่เรียกว่ากรรมติดจรวด ทำให้ยุคนี้เกิดเหตุร้ายต่างๆมากมายในเส้นเดียวกัน ก็มีหลายคนที่ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่อย่างน่าอิจฉา ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเร่งรัดเหตุปัจจัยตอบสนองให้เสร็จสิ้นก่อนเปลี่ยนธรรมกาล ซึ่งยุคถัดไปก็คือยุคพระศรีอริยะเมตไตรนั่นเอง ซึ่งจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปสำหรับ พระนามของท่านอาจจะเรียกต่างๆกันไป ดังคำทำนายของแต่ละศาสนา การเร่งรัดปิดบัญชีบุญกรรม เพื่อข้ามไปสู่ธรรมกาลยุคนี้เส้นนี้ จึงทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ห่วงใยมนุษย์และเวไนยสัตว์ทั้งหลาย เกรงว่าการชำระบาปกรรมเก่าของมนุษย์แบบเร่งรัดจะทำให้เกิดภัย พิบัติ มากวาดล้างคนดี และคนชั่วพร้อมๆกัน หมดโอกาสที่จะได้สร้างบุญบารมีต่อ ทั้งที่บางคนในชาตินี้มีนิสัยที่ดีงาม พอที่จะฝึกฝนบำเพ็ญธรรมให้ก้าวหน้าขึ้นไปได้อีก เขาจะถูก ดับอนาคตที่สดใส ไปอย่างน่าเสียดาย จึงเป็นเหตุให้วิถีอนุตตรธรรมที่เคยแฝงเร้นมาตั้งแต่อดีตกาลต้องเผยแพร่ออกมาสู่ปุถุชนทั่วไป และมีการปกโปรดทั้งสามภพภูมิ คนเราการที่จะมีชีวิตได้ ต้องมีส่วนประกอบสำคัญสองอย่างคือ กายสังขารกับวิญญาณ และเมื่อกายสังขาร ไปแล้ว จิตวิญญาณจะต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ซึ่งธรรมะนี้จะมุ่งเน้นการสุดช่วย จิตวิญญาณ สุดช่วยจิตวิญญาณ เพื่อให้เราสามารถหลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิดได้ ส่วนกายสังขารนั้น วันนี้ท่านจะได้รับไตรรัตน์แก้ววิเศษ3ประการ ซึ่งสามารถคุ้มครองปกป้องให้เราพ้นจากภัยพิบัติ รักษากายสังขาร ซึ่งเป็นของปลอม นี้ให้ได้อยู่ต่อไปเพื่อใช้ในการปฏิบัติบำเพ็ญจิตภายในของเรา สร้างบุญกุศลบารมีธรรมเปลี่ยนแปลงตัวเองจากปุถุชนให้กลายเป็นพุทธโพธิสัตว์ได้ ธรรมะกับศาสนา ท่านอาจจะสงสัยว่าการมารับธรรมะวันนี้จะเป็นการเปลี่ยนลัทธิศาสนาหรือเป็นการรับขันรับองค์หรือไม่ ขออนุญาตชี้แจงให้ทราบก่อนว่าไม่ใช่นะคะ กลับไปท่านคงจะนับถือ ศาสนาเดิม ประกอบศาสนกิจได้ตามเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราได้มารับในวันนี้คือ ได้รับรู้หนทางหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งเป็นความลับของฟ้าดิน เดิมทีธรรมะเป็นสิ่งที่ มีอยู่ก่อนแล้ว แต่มีผู้ มีคุณธรรมสูงส่งปฏิบัติบำเพ็ญ ดี จึงได้ค้นพบ ทำให้ได้กลายเป็นศาสนาเกิด เป็นศาสนาต่อไป แต่ละท่านที่มาในวันนี้ ล้วนเป็น ศาสนิกชนที่ดีมาก่อน การมารับธรรมะวันนี้จึงเหมือนเป็นการต่อยอดให้ท่านก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ธรรมะเป็นหลักวิถีแห่งจิต เป็นแก่นแท้ของธรรมทั้งปวง ถ้าเปรียบศาสนา กิ่งก้านใบ ธรรมะที่เราได้รับวันนี้ก็เปรียบเหมือนรากเหง้าของศาสนา เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์ การรับธรรมะในวันนี้จึงเป็นเหมือนการบวชที่จิตใจ บวชที่จิตให้ท่านมารับรู้ถึงจิตเดิมแท้ของเราก่อน ส่วนกายสังขาร และ ปฏิบัติก็เหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป เรียกว่าการบำเพ็ญแบบกึ่งครัวเรือน เพียงแต่ยามที่ท่านมีเวลาว่าง ให้กลับมาศึกษาธรรมเพิ่มเติม ยังไม่จำเป็นต้องสละทางโลก ครอบครัวหน้าที่การงาน ซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับสังคมในยุคนี้ ที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน เมื่อเปรียบเทียบกับการบวช กายสังขารนุ่งห่มจีวร ที่ต้องสละทางโลก น้อยคนที่จะทำได้ และในเวลานี้พบว่ามีกระแสสังคมโลก ค่านิยมทางวัตถุเข้าครอบงำ นักบวชมากมาย การบวชเพื่อบำเพ็ญมุ่งการหลุดพ้นจึงเป็นไปได้ยาก แต่ละท่าน ที่ได้ไปพบกับเกจิอาจารย์ไปวัดวา หรือศึกษาเกี่ยวศาสนาต่างๆ ก็ยังไม่เคยมีอาจารย์ใด กล้ารับรองว่าถ้าได้บำเพ็ญในลัทธิศาสนาของเขาแล้ว จะสามารถหลุดพ้นได้ในชาตินี้ โอกาสจะประสบความสำเร็จน้อยกว่าการบวชที่กิจ ซึ่งได้รู้หนทางตรงและบำเพ็ญได้แบบกึ่งครัวเรือน ทุกท่านได้รับเชิญให้มารับธรรมะหรือบวชจิตวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องธรรมดา วันนี้ท่านได้รับเชิญให้มารับธรรมะและบวชจิต จะต้องมีผู้แนะนำท่านมา ไม่ใช่ประกาศโดยสุ่มไป เหมือนโฆษณาสินค้าตามท้องตลาด อีกสักครู่เขาเหล่านั้นที่นำพาท่านมาจะต้องคุกเข่ารับประกันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านเป็นคนดีมีคุณธรรม สามารถที่จะศึกษาบำเพ็ญให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป อีกทั้งก็จะรับรองว่าธรรมะที่ท่านได้รับนี้ เขาได้ศึกษามาจนมีความเชื่อมั่นแล้วว่าเป็นธรรมแก่นแท้ที่ทำให้หลุดพ้น